กาลครั้งหนึ่ง เด็กไปโรงเรียน นอกจากจะต้องมีกระเป๋าใส่หนังสือ ใส่สมุด ดินสอ ยางลบ ในสมัยชั้นประถมถึงประถม 4 ใช้อย่างนี้ พอประถม 5 ถึงจะได้ใช้ปากกา ปากกา แล้วเป็นปากกาที่เขาเรียกว่า ปากกาคอแร้ง ปากกาหมึกซึม ต้องใช้ปากกาอยู่ ดินสอ อันนี้แค่นี้ไม่พอนะ ยางลบดินสอไม่พอ เพราะว่าจะต้องมีกบ อันนี้เรียกว่ากบ กบเอาไว้ทำอะไร กบเอาไว้เหลาดินสอ นี่เหลา เขาเรียกว่าเหลานะ เหลา เป็นภาษาจีน และพอเหลาเสร็จปุ๊บ มันจะต้องมีขี้ ขี้ออกมา ขี้กบ ขี้ดินสอเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกขี้กบเนี่ย นี่ อันนี้มันคาอยู่ มันก็เลยเหลา เหลาไม่ค่อยจะดี อย่างนี้เขาใช้ว่าคำว่าเหลา ที่เหลามาแล้วดี พอเหลามา ดีสาร บางทีเกี่ยวกับไส้ดินสอไม่ดี ก็ทำให้เหลาออกมายากลำบากได้ ถ้ามันขัดเข้าจริงๆ ก็ใช้มีด ไม่มีกบก็ใช้มีดได้ ใช้คัตเตอร์ได้ แต่ว่าไม่ดีเท่า มันจะเหลายากหน่อย ดีไม่ดีก็จะบาดมือเอา คำว่ากบ กบ อันนี้ กบตัวนี้ไม่ใช่ frog นะ ถ้าเป็น frog ก็คือกบที่มันอ๊อบอ๊อบอ๊อบ กบที่เป็นสัตว์ เขาเรียกว่าสัตว์ครึ่งบก ครึ่งน้ำ จะเป็น Carpenter's Friend ก็ไม่ใช่ Carpenters มันเป็นเกี่ยวกับช่างไม้ มันก็เรียกคำว่ากบเหมือนกัน แต่ว่าไอ้อย่างนั้นต้องพูดไปเลยว่ากบไสไม้ แต่ถ้าเราพูดกบเฉยๆ ส่วนมากก็จะเข้าใจว่าเป็นกบเหลาดินสอ แต่ถ้าจะให้แน่นอนไปเลยก็พูดกบไสไม้ กบเหลาดินสอไปเลย ถ้าเป็นกบเหลาดินสอนี่ใช้คำว่า pencil sharpener pencil sharpener เป็นกบเหลาดินสอ